สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาหาของ อี พี สอง หมายถึงของที่ผมมีนะครับ ผมได้ก็ได้เยอะมันพอสมควรเลยแหละ ดูนี่สิ โอ้โห อืม เยอะเหมือนกัน มั้ง ได้มาประมาณ ได้มาประมาณสิบเอ็ดอย่างนะครับ อย่างแรกเลย ชุดของ บอลเลอร์ ก็ drop จากบอลเลอร์นั่นแหละครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตไปก่อน ก็เราก็มาถึงแล้วนะครับ ให้เราปีนขึ้นไปเลยนะครับ ปีนบทได้ เก็บปุไปเลย นี่ เดินไปนะครับ คุณจะเห็นในส่วนของ บอลเลอร์อยู่นะครับ มันก็จะมีโอกาสได้อยู่นะครับ นี่ ก็ มีโอกาสได้ orb ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ orb ของบอลเลอร์นะครับ อันนี้เป็น orb ของบอสอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลืมแล้ว ก็ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ถุงมือกอริลลา โอเค ก็อยู่ในเกาะนี้เลยครับ ไปเลย นี่ กอริลลานะครับ โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์มั้งจำไม่ได้ ก็ ไม่ใช่กอริลลานี่หว่า บาบูน มันมีโอกาส drop หมวกมันด้วยนะครับ ที่ผมฆ่าหลายรอบก็ไม่ได้เลย น่าจะ drop ยากน่าดูเลยนะครับ ของต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ Abnormal Staff แปลว่าอู้ลืมแล้ว ก็ไปเกาะตรงนู้นเลยนะครับ เกาะที่ผมยืนตอนเปิดคลิปนั่นแหละครับ ขออนุญาตไปตัวไปไป ก็เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนรู้นะครับ นี่คาถานี้ต่อมาจาก นู่นน่ะ ข้างบนนู่นน่ะ ของต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Destination Trident ของอะไรก็ไม่รู้ ลืมชื่อแล้ว ไปไทยดิ แป๊บนึง ฮะ ทริสปลายทาง โอ้โคตรตึงเลยว่ะ แปลโคตรตึงมากเลย spawn point หรือที่ไอคอน ว้าว ว้าว ปัญญาอดพอแล้ว สำหรับ Destination Trident สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็มันจะอยู่ในส่วนของเกาะทรายนะครับ ตรงนู่นนะนู่นนะ เดี๋ยวผมขอไปแป๊บนึง ดูเหมือนว่าจะมีคนตีป๊อปป้าด้วยเลยครับ ได้เวลาลาดคิวแล้วสินะ ไม่ต้องลาดแล้วเก็บของฟรียังไงล่ะโหโห ถูก บ้านค่าเร็วๆหน่อยนะเราจะเก็บของอ่ะ เร็วๆหน่อยนะ ลืมรีวิว skill เลย skill มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ skill ที่สองก็เป็นแบบนี้นะครับ ไปฆ่าเร็วๆเด้ เอ้ย อย่าทำง่ายเลยอย่าทำอย่าทำ เอาละได้เวลาเก็บของฟรีมา เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นหรอครับ เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นใช่ไหม เอาละได้เวลากลับกลับไปที่เกาะนั้นเหมือนเดิม เมื่อกี้ตุ้มเห็นอย่าง ก็ผมก็กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผม ผมโดนซัดเละเลย ช่างมัน นี่นะครับ ที่ ที่ขายนะครับ ในส่วนของหอก Destination Trident นี่นะครับอยู่หลังปราสาท มั้ง นี่ไง Super Idol Channel โตไม่มีจุดเทียนให้คุยกับมันนะครับราคาประมาณแสนหนึ่ง นะครับ ก็ หอกมันก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ต่อไปนะครับของ ของต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของคาปิบาร่าเฮด ก็ได้จากการ สู้กับคาปิบาร่านะครับ ผมจะสู้ให้ดู เอามานี่เลย ก่อนชอแมว ตรงนี้นะครับ นี่ กดเลยนะครับนี่คุณก็จะเจอกับบอสคาปิบาร่า มันก็จะมีในส่วน บอสตัวนี้นะครับก็จะมีโอกาส drop ในส่วนของ ขวานนะครับขวานคาปิบาร่าแล้วก็ชุดเกราะคาปิบาร่าด้วยนะครับ แล้วก็ของของใหม่นะครับ คาตานะคาปิคาปิบาร่านะครับซึ่งถือว่า drop ยากมากนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เอาละได้เวลาจบแล้ว อย่าเป็นอาวุธแป๊บนึงเป็น เป็นอาวุธของมันนี่แหละ เป็นไหนวะ ไหนวะ ช่างมันเอาหอกก็ได้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เก็บ นี่เนี่ยนี่เนี่ย งั้นผมจะข้ามไปตอนที่มันใกล้ตายเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมลืมนะครับ ผมข้ามตายเลย โคตรตึง ช่างมัน ของชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ นี่นะครับ ไอ อะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว ก็จะ drop ใน ก็จะ drop ของชิ้นนี้นะครับ มันเป็นของ Crocodile นะครับ โอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นู่นตรงนู่นนะตรงนู่นนะ นู่นอ่ะ มีคนตีทิ้งเสร็จพอดีเลย เย้เสร็จโจร ได้เงินฟรีเงินเยอะด้วย ประมาณห้าหมื่นต่อตัวหนึ่ง แล้วก็ อี พี ที่เยอะ แล้วกล่องก็หาย ก็ของชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกาะฟลอปป้า นี่นะครับ เกาะฟลอปป้า ใส่ให้ดูเลย นี่นะครับ เกาะฟลอปป้า ไม่มีกล้ามเหมือนในเกาะบิ๊กฟลอปป้าเนาะ ก็ drop จากบอสบิ๊กฟลอปป้านะครับล้อเล่นนะ บอสฟลอปป้าอะไร นู่นนะต้องนู่นนะแล้วแล้วนะครับ ต้องใช้ ส่วนของฟลอปป้าบล็อกในการเสกมันนะครับ เห็นแท่นบูชาตรงนั้นบวก นั่นนั่นนะ นะ โอเคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่แป๊บนึง ฟลอปป้าเบลสนะครับ ก็ drop จากบอสฟลอปป้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ drop จากบอสฟลอปป้า อันนี้ drop จากบอสคอโคไดนะครับ โอกาส drop ถือว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็บิ๊กฟลอปป้า armor drop จากบอสฟลอปป้านั่นแหละ ก็คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ กดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นไม่ได้สอนเชียวโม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 